ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย สังคมได้ทำสำเร็จไปแล้วสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าเรื่องการ จัดตั้งรัฐบาลตามลำดับ คะแนนสสนะครับก่อนหน้านี้พวกเราก็จะเห็นว่าก่อนการเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีสูตรต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับอันนี้ก็เป็นผลของสังคมนะครับที่ช่วยกันส่งเสียงว่าเฮ้ยพรรคที่ได้อันดับหนึ่งนะคุณต้องได้รับสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนอันนี้ผมถือว่าเป็นความสำเร็จร่วมกันของคนไทยทุกคนนะครับความสำเร็จประการที่สองก็ขอประกาศไว้ตรงนี้เลยก็คือว่าเราสามารถที่จะช่วยกันปิดสวิตช์เรื่องรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้อย่างเด็ดขาด ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย สังคมได้ทำสำเร็จไปแล้วสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าเรื่องการ จัดตั้งรัฐบาลตามลำดับ คะแนนสสนะครับก่อนหน้านี้พวกเราก็จะเห็นว่าก่อนการเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีสูตรต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับอันนี้ก็เป็นผลของสังคมนะครับที่ช่วยกันส่งเสียงว่าเฮ้ยพรรคที่ได้อันดับหนึ่งนะคุณต้องได้รับสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนอันนี้ผมถือว่าเป็นความสำเร็จร่วมกันของคนไทยทุกคนนะครับความสำเร็จประการที่สองก็ขอประกาศไว้ตรงนี้เลยก็คือว่าเราสามารถที่จะช่วยกันปิดสวิตช์เรื่องรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้อย่างเด็ดขาด นะครับพูดกันตามตรงว่าวันนี้เนี่ยความพยายามในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยนะครับก็ถือ ก็ถือได้ว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้แทบไม่มีแล้ว นะครับแม้ว่าจะมีการเอาไปพูดกันอะไรกันแต่ในการปฏิบัติจริงเนี่ยกล่าวได้ว่าไม่มีแล้วนะครับหรือไม่สามารถกระทำได้
ความซื่อสัตย์ในอะไรต่างๆ เห็นแล้วว่าอย่างหนึ่งว่าหลังการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาอะไรมากมายที่สังคมท้วงติงนักการเมืองตั้งข้อสงสัยตั้งข้อคำถาม ผมว่ารัฐบาลชุดใหม่และการเมืองภาคประชาชนในอนาคตอาจจะต้องมีหาทางรือหาหารือทางออกร่วมกันว่าต่อไปเราต้องมีการแก้ไขปฏิรูปนะครับระบบการเลือกตั้งให้มันเป็นสู่สากลมากขึ้นเป็นที่ยอมรับเป็นที่ รับฟังความคิดเห็นข้อท้วงติงข้อปัญหาต่างๆที่ผ่านมาเราต้องทำให้ระบบการเลือกตั้งเนี่ยเป็นที่เคารพยอมรับนับถือมากขึ้นนี่แหละครับว่าการเมืองที่ความเข้มแข็งของการเมืองภาคประชาชนเราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าคืนวันที่สิบสี่ในหลายๆคูหาหน่วยการเลือกตั้ง ประชาชนยืนเป็นสักขีพยานในการร่วมนับคะแนนกับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยการเลือกตั้ง แล้วเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยการเลือกตั้งก็รับข้อท้วงติงข้อสงสัยโดยไม่มีพิรุธใดๆผมว่าเนี่ยมันคือความเข้มแข็งในที่เราเห็นแล้วว่านี่คือการขับเคลื่อนที่สร้างสรรค์ร่วมกันนะครับประชาชนต้องการความถูกต้องและขณะเดียวกันเนี่ยนั่นแหละครับคือทิศทางที่ผมว่าเสียงประชาชนเริ่มดังและเข้มแข็งขึ้น